ครับสวัสดีครับเพื่อน ครับวิถีชีวิตจริงคำผันวันนี้ก็นำเสนอ เอ่อเป็นงานรื้องานแกะเหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับ เป็นงาน รื้อแกะพัดลมเหมือนเดิม ครับมีสินค้าเข้ามานะครับเนาะโอเคครับ เป็นงานรื้องานแกะ เพื่อนำไปจำหน่ายเหมือนเดิมครับ เมื่อวานก็ เป็นเครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่ง ครับวันนี้ก็เป็นพัดลมอีกสองเครื่องสองตัว ครับมาแล้วก็ไปเอาเครื่องมือก่อนนะครับผม พอได้อยู่ได้กิน ครับนี่ก็คือ เครื่องมืออะไรนะครับ งานแกะงานสร้าง ครับก็เริ่มต้น ตัวใหญ่เลยนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ถอดน็อตก่อน ตะแกรงพัดลมมาก่อนเนาะ หรือแยก เป็นชิ้นส่วนนะครับเพื่อนๆก็ ส่วน เหล็กก็ส่วนหนึ่ง พลาสติกก็ส่วนหนึ่งเนาะ
มาแล้วครับหน่วยบริการติดตั้งรางน้ำรองน้ำฝนและผ้าใบกันแดดมาบริการ
ครับแยกเอาเป็นทองแดง
ต้องการอย่างไร
เป็นเหล็ก
รางน้ำหรือผ้าใบกันแดดโบกมือดักกวักมือเรียกได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจสอบถามราคากันก่อนราคาพูดคุยกันได้ราคาอาจจะไม่แพงอย่างที่คุณคิดก็ได้ครับสอบถามกันก่อนสำหรับรางน้ำเรามีมาสองแบบทั้งแบบ และแบบ
ครับนี่ก็ถอดออกมาแล้วตะแกรงตัวนี้เนาะ โอ้โห ไหนเนาะ ครับก็คงทำการถอดไปเรื่อยๆเนาะ ครับนี่ก็คือ ชิ้นส่วนเราเนาะเพื่อนๆ ชิ้นส่วน ครับ ชิ้นส่วนเราก็ ถอดแกะออกแล้วก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่าเครื่องนี้รู้สึกว่าจะเป็นเครื่อง อ่าที่ใหญ่หน่อยนะเพื่อนๆเครื่องพัดลม อาจจะเป็นมอเตอร์ ทองแดงก็ใหญ่หน่อยเนาะ จะเป็นรุ่นใหญ่นิดนึง ครับตัวนี้ก็เป็นขนาดพัดลมใช้ แบบตั้งพื้นเราธรรมดานะครับเนาะแต่ว่าเป็นเครื่องใหญ่อยู่ ครับแต่ตัวนี้ใหญ่กว่า <laughs> ครับนี่ก็คือ สิ่งที่งานเรารื้องานเราแกะเนาะครับเนาะเพื่อนๆนี่ แกะมาก็ออกประมาณนี้ครับ ครับมีส่วนของเครื่องซักผ้าเมื่อวานเนาะทองแดงเราก็ยัง ไม่ได้แกะนะครับมีสอง เครื่องนี่ครับ ทองแดง ครับนี่ทองแดงของเครื่องซักผ้าเนาะครับเนาะนี่ก็เครื่องซักผ้าเหมือนกัน นี่ก็เป็น ของพัดลม อืมครับนี่เป็นของพัดลม ครับเนาะเนาะ ก็คง ทำการ อ่ารื้อเหมือนเดิมเนาะ ครับนี่คือทำการรื้อแกะเหมือนเดิม ครับ ก็เพื่อ รื้อแกะมาก็เพื่อจะได้ค่ากับข้าวเนาะเพื่อนๆเนาะ ครับบางสิ่งบางอย่างบางส่วนก็นู้นนะครับเนาะยัง ยังคัดแยกเป็นบางชิ้นบางอันอยู่ ครับสายฟงสายไฟนะครับเนาะ ครับ อันนี้คืองานอดิเรกเราเนาะ <laughs> เป็นงานอดิเรกเรา ส่วนงานอาชีพไร่ด้านเกษตรเราหลักๆก็คือกรีดยางครับแต่ตอนนี้ยังกรีดไม่ได้เนาะเพื่อนๆก็เลยอาศัย ทำงานอดิเรกจุดนี้ซ่อมๆให้กันงัดรื้อๆกันแกะๆไปก่อน เพื่อเป็นรายได้เสริมเนาะพอได้ค่ากับข้าวกับปลาว่ากันไป ก็นี่คือเป็นวิถีชีวิตจริงคำผันนะครับเนาะ มี ทั้ง อ่า พืชผักไร่ เกษตรอะไรอะไรอย่างอย่างละเล็กละน้อยเนาะแบบพอเพียงนะครับเนาะ เราทำแบบพอเพียงไม่ได้เน้นแบบที่ อ่า แบบพอได้อยู่ได้กินนะครับเพื่อนๆ <laughs> เป็นแบบพอได้อยู่ได้กินครับผม นะ วันแล้วก็ นำเสนอเพื่อนๆอ่า ครับก็คงนำเสนอเพื่อนๆไว้เพียงนะเท่านี้เนาะเพื่อนเนาะ โอเคครับผมสวัสดีครับ